เปลี่ยนชีวิตด้วยกฎ 2 นาที นี่คือเทคนิคของคุณเจมส์เคลียร์นะคะ ผู้เขียนหนังสือ Atomic Habits นั่นเองค่ะ เขาบอกไว้ค่ะว่าเวลาคุณอยากสร้างนิสัยอะไรใหม่ๆ ให้ย่อมันลงเป็นงานที่ทำได้ภายใน 2 นาที ครูเนยยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราเนี่ยอยากอ่านหนังสือตั้งเป้าไว้เลยค่ะว่า 30 เล่มต่อปีนะคะ แทนที่จะคิดว่า โอ้โห ปีนึงอ่านตั้ง 30 เล่มนะคะทำให้กิจกรรมนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดูน่าสนุกแล้วก็ง่ายขึ้น ด้วยการเริ่มต้นอ่านอย่างน้อยวันละ1หน้าก่อนแบบนี้นะคะ หรือถ้าคุณอยากเล่นโยคะสัปดาห์ละ 4 วัน ลองเริ่มจากการไปหยิบเสื่อโยคะมาไว้ตรงมุมออกกำลังกายหน้าบ้าน ให้เห็นเพื่อเตือนสติตัวเองก่อน หรือคุณอยากเขียนบทความทุกสัปดาห์ก็ให้เริ่มลองเขียนบทความแรกสั้นๆก่อน สมองของเราเนี่ยทำงานผ่านระบบรางวัลค่ะ เมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จ สมองจะหลั่งสารโดปามีนทำให้เรารู้สึกดี เวลาเราเริ่มจากสิ่งเล็กๆง่ายๆ เราจะรู้สึกสำเร็จง่ายขึ้น มันก็จะช่วยสร้างโมเมนตัมและแรงจูงใจให้เราทำต่อไป สมองก็เริ่มสร้างวงจรใหม่ที่เชื่อมโยงกับการกระทำนั้น ความลับของเทคนิคนี้นะคะ ไม่ใช่การทำให้เสร็จแต่เป็นการเริ่มต้น เพราะพอเราได้เริ่มแล้วทุกคนมันเกิดแรงโมเมนตัมมันเกิดแรงเหวี่ยงแล้ว เปลี่ยนจากความคิดที่ว่าโอ้งานนี้น่าจะทำเป็นชั่วโมงกว่าจะทำเสร็จ เปลี่ยนเป็นว่าฉันแค่ต้องเริ่มเท่านั้น ลองเอาไปทดสอบกับนิสัยที่คุณอยากสร้างดูนะคะจำไว้ว่านิสัยเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้มากกว่า นิสัยใหญ่ ๆ ที่ทำได้แค่เป็นครั้งคราว ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อยากสร้างนิสัยในการพัฒนาตัวเองนะคะ ครูเนยขอแนะนำกลุ่มเรียนแบบสมาชิกนะคะ จะเรียนเรื่องของการตั้งเป้าหมาย ฝึกนิสัยของเรานะคะ รวมถึงกฎจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็ how to ต่างๆ ในราคาหลักร้อยนะคะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ พิมพ์เตือนสติตัวเองเรื่องนิสัยเลยนะคะว่านิสัยเล็กๆกลายเป็นผลลัพธ์ยิ่งใหญ่